ในศตวรรษที่ 21 การก้าวสู่สังคมสูงวัยเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ทั่วโลก ในมิติหนึ่ง การเป็นสังคมสูงวัยสะท้อนถึงความสำเร็จของมนุษยชาติในการที่จะมีชีวิตยืนยาวขึ้นอย่างมาก แต่การเปลี่ยนแปลงเป็นสังคมสูงวัยอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ประเทศยังเป็นประเทศกำลังพัฒนา เช่น ประเทศไทย กลับกลายเป็นประเด็นที่ท้าทายยิ่งต่อคุณภาพชีวิตประชากร และการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในฐานะมหาวิทยาลัยแห่งชาติ ที่เป็นที่ยอมรับในระดับโลก มีศักยภาพและมีพันธกิจที่สำคัญ ที่จะเข้ามาชี้นำหาทางเลือกที่ดีที่สุดให้แก่ประเทศ ในบริบทของสังคมสูงวัย ด้วยการผนึกพลังปัญญาจากทุกศาสตร์ของมหาวิทยาลัย คือ วิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์ และมนุษยศาสตร์ รวมทั้งสามารถเป็นศูนย์รวมในการผนึกพลังภาคีเครือข่าย ทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย ทั้งในท้องถิ่น ระดับชาติ และระดับนานาชาติ เพื่อรับมือกับประเด็นท้าทายด้านผู้สูงอายุและสังคมสูงวัย ภายใต้โครงการ จุฬา Aging Research Innovation หรือที่เรียกโดยย่อว่า จุฬARi
เรื่องของสังคมสูงวัยเป็นเรื่องที่ได้รับการกล่าวถึงเยอะโครงการจุฬARi เป็นตัวอย่างที่จุฬาเปิดเวทีดึงคณาจารย์จากศาสตร์ต่างๆมาทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นนี้ล้วนแล้วแต่เกี่ยวโยงกับเรื่องของจุฬARi ซึ่งถือว่าเป็นเรือธงที่สำคัญลำหนึ่ง ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในศตวรรษที่2
ทิศทางและเป้าหมายของจุฬARi เป็นการบูรณาการสหศาสตร์ เพื่อความเป็นเลิศด้านผู้สูงอายุ ด้านการวิจัย และการบริการวิชาการเชิงรุก เพื่อพัฒนาองค์ความรู้งานวิจัย และนวัตกรรม ที่นำไปสู่การกำหนดนโยบาย การพัฒนาระบบกลไก ตลอดจนการขับเคลื่อนนโยบายไปสู่การปฏิบัติ เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุแบบองค์รวม ทั้งมิติเศรษฐกิจและการมีส่วนร่วม ประชากรและสังคม สุขภาพ สภาพแวดล้อม และเทคโนโลยีและนวัตกรรม โครงการจุฬARi เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาระบบฐานข้อมูล เพื่อต่อยอดไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในทุกมิติ จึงได้มีการวางรากฐานและจัดทำระบบฐานข้อมูลผู้สูงอายุ ตั้งแต่การจัดเก็บ จนถึงการนำเสนอข้อมูลผ่านแอปพลิเคชัน จากการพัฒนาระบบฐานข้อมูล ต่อยอดมาสู่การเฝ้าระวังผู้สูงอายุ หรือที่เรียกว่า Aging Watch ซึ่งเป็นการเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุ รวมถึงเสริมสร้างความรอบรู้ เพื่อลดความเสี่ยง และเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ และเผยแพร่ข้อมูลและความรู้สู่สาธารณะ ในมิติเศรษฐกิจและการมีส่วนร่วม โครงการ Chula ARi เล็งเห็นถึงความสำคัญยิ่งของการรับมือด้านเศรษฐกิจ ทั้งสำหรับผู้สูงวัย และผู้ที่กำลังเข้าสู่การเป็นผู้สูงวัยในชุมชนเมือง เนื่องจากอายุที่มากขึ้น เป็นอุปสรรคต่อการแสวงหารายได้ และรายจ่ายที่มีมากขึ้น Chula ARi ได้มีการจัดทำระบบหลักประกันทางเศรษฐกิจ ทั้งส่งเสริมการออม และจัดอบรมเพื่อการสร้างรายได้ รวมถึงการพัฒนาในมิติสุขภาพ คณาจารย์ในโครงการ Chula ARi ได้จัดทำระบบการดูแลด้วยหัวใจ และระบบการดูแลที่บ้านแบบเข้มข้น ซึ่งเป็นระบบการดูแลผู้สูงอายุ และผู้ป่วยติดเตียง พร้อมทั้งเพิ่มพูนความรู้ผู้ดูแลผู้สูงอายุ ทั้งยังมีการจัดทำสื่อการเรียนรู้หลายรูปแบบ เพื่อสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพให้กับผู้สูงอายุ ทั้งเรื่องอาหาร การออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพช่องปาก เหงือก และฟัน รวมถึงมีการตรวจสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้สูงอายุเชิงรุกในพื้นที่ และการเฝ้าระวังสถานการณ์โควิด -19 ในชุมชน การทำแผนรับมือกับวิกฤตโควิด -19 และตลอดจนเสริมพลังชุมชน และให้การสนับสนุนเครื่องอุปโภค บริโภคตามความจำเป็นของชุมชน ในมิติสภาพแวดล้อมของผู้สูงอายุ โครงการ Chula ARi ได้นำร่องปรับเปลี่ยน สภาพบ้านที่อยู่อาศัย ให้เหมาะสมกับการรองรับผู้สูงอายุในบ้าน เอื้อให้ผู้สูงอายุใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย ทั้งภายในและภายนอกบ้าน รวมถึงมีการปรับระบบการสัญจร เพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกและปลอดภัย ทำให้ผู้สูงอายุสามารถใช้ประโยชน์ในการทำกิจกรรมเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ และสร้างความมั่นคงทางอาหารของชุมชนในภาวะวิกฤต โครงการ Chula ARi ได้นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาเสริมทุกพันธกิจ โดยมีการพัฒนาหุ่นยนต์ดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองในลักษณะของโทรเวชกรรม และหุ่นยนต์เพื่อเสริมการกายภาพบำบัด เพื่อช่วยเสริมกำลังของนักกายภาพบำบัดในด้านการฟื้นฟูกำลังแขนขา ซึ่งนวัตกรรมเหล่านี้ได้นำไปใช้ในชุมชน และสถานบริการด้านสาธารณสุขและสังคม เพื่อส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพ โครงการ Chula ARi สร้างงานวิจัยที่มีผลต่อนโยบายของประเทศ ในรูปของการจัดทำแผนปฏิบัติการด้านผู้สูงอายุระยะที่ 3 ซึ่งเป็นแผนแม่บท รองรับสังคมสูงวัย ปี 2566 ถึง 2580 ที่สอดรับกับยุทธศาสตร์ชาติ และแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ทั้งยังเป็นกลไกสำคัญที่จะขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ ให้มีผลในทางปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม เป็นที่น่าภาคภูมิใจยิ่ง จากผลการดำเนินงานของโครงการ Chula ARi เพื่อพัฒนาสังคมนี้ ทำให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้รับรางวัลผลงานการพัฒนาสังคมเป็นเลิศ ประเภทหน่วยงานที่มีผลงานด้าน CSR เป็นเลิศ จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ทั้งยังตอบโจทย์การพัฒนาอย่างยั่งยืน หรือ Sustainable Development Goal ขององค์การสหประชาชาติ ทั้งในมิติของการยุติความยากจน การดูแลสุขภาวะ การศึกษาเรียนรู้ตลอดชีวิต การพัฒนาอาชีพและเศรษฐกิจ การพัฒนานวัตกรรมและโครงสร้างพื้นฐาน ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างสังคมเมืองที่ยั่งยืน และการร่วมมือผนึกกำลังเครือข่ายเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์
Chula ARi ทำให้เราเยอะมาก ผมยอมรับว่า Chula ARi ทำให้กิจกรรมของเราเดินได้เยอะดีมากเลยครับ ทีแรกทุกคนเขาหาว่าโกหกกันทั้งนั้น นี่เรื่องจริงๆนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เขามากันเนี่ย มาก็ให้แค่ยาหอม เพราะว่าเราเห็นโครงการเยอะๆแล้วมันเป็นอย่างนี้หมด มาให้แค่ยาหอมจะทำให้นั่นนะทำให้นี่กัน พอขึ้นป้ายถ่ายรูปแล้วเขาก็ไป มันเป็นแค่นี้เองอะครับ มี Chula ARi เนี่ยแหละครับที่มาให้เราจริงๆ เราก็เลยอยาก ทำ อยากจะทำด้วยจริงๆตรงนี้ครับ แม้แต่มาตรวจสุขภาพมาเช็คเลือดมาอะไรเนี่ยครับคณะแพทย์อะไรก็มา ผมว่าเขามาให้ความรู้ทางชุมชนที่เราไม่เคยได้ทำกันนะครับ ผมว่าได้ดีมากๆเลยครับ เป็นโครงการที่ดีของมหาลัยจุฬาเลยครับ อันนี้เนี่ยผมได้เห็นว่าเขาได้ทำจริงๆอย่างเงี้ยผมดีใจมากเลยครับ ผมก็ขอขอบคุณทางคณะทุกท่านเลยครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาช่วยปรับปรุง ที่เป็นห้องน้ำเป็นห้องครัวเป็น ราวบันไดหรือที่จับอะไรก็ได้ที่ในให้ผู้สูงอายุอะค่ะ
วันเดือนปีเกิด ขอทะเบียนบ้านทุกบ้านมาเราเก็บหมดเลยว่า คนที่อยู่ในทะเบียนบ้านด้วยแล้วคนที่อยู่จริงในชุมชนด้วยเพื่อเป็นข้อมูลที่อัปเดตแล้วเราก็จะอัปเดตทุก6 เดือน ทาง Chula ARi ทำเหมือนมันมี guideline เราก็นำไปปรับปรุงใช้ เราก็ไปนำไปพัฒนาแล้วก็เป็นแนวทางที่เราจะ สานต่อเราก็ได้รู้เท่าทันในเรื่องของป้องกันการเฝ้าระวังเราจะทำยังไง ในเรื่องของโควิดเราต้องมีข้อมูลที่เป็นจริงแล้วก็สามารถที่จะหยิบออกมาใช้ได้วางแผนได้ตลอดเวลา ในทุกเรื่อง
ครับผมในนามของพี่น้องชุมชนของรัฐภาชีนะครับ ต้องขอขอบพระคุณ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมคณะอาจารย์ทุกฝ่ายเลย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสำรวจฝ่ายช่าง นะครับ ฝ่ายปฏิบัติการนะครับ ที่เข้ามาดูแลฝ่ายสถาปนิกนะครับ ที่เข้ามาดูแล พี่ ในพื้นที่ชุมชน และดูแลพี่น้องในชุมชน ดูแลผู้สูงอายุ ดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องทุกคน